กีฬาสีวันแรก สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ห้องสิ่งแวดล้อมนะคะ
เราจะมา
ทำงานครับทำงานครับ
ทำอะไร
ทำธงกีฬาสี
ธงอะไรอ่ะ
เดินขบวนธงตุง
อ๋อ
ใช่
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ สวัสดีค่ะ วันนี้วันกีฬาสีวันที่1นะคะ เรากำลังจะดูเขาแข่งแชร์บอลกันค่ะ
ไม่กล้าปล่อยมันผ่านพ้นไป
Go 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 ไปกันต่อ
ที่มากดดันให้ฉันได้เฉลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉัน
นี่หลังจากที่เราไปโดมหน้าโรงเรียนแล้ว เราก็จะเดินไปโดมอาคาร 5 ต่อนะคะ ไปกันต่อ เรามาถึงแล้ว แต่เขาแข่งกันเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ
และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมันเก็บคำบางคำซ่อนไว้ว่าใจฉันรักเธอ ฉันเพ้อบอกไป
เราวะมาที่โรงอาหารเก่าแล้วนะคะ นี่กับข้าวของพวกเรา
ต่อให้มองเธอเท่าไรไม่เบื่อ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในวันกีฬาสีวันที่2เพื่อนของเรา เราจะซ้อมเดินกันนะคะ ไปกันต่อ
และช่วงเวลา ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉัน
กีฬาสีวันที่3นะคะ นี่เรากำลังจะไปเดินขบวนกันค่ะ
ไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเพ้อไปอยู่ในเวลาที่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เดินขบวนเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูเขาแข่งลีดกัน ไปกันต่อ ตอนเย็นแล้วนะคะ นี่อยู่กับเพื่อนๆ เขาจะประกาศรางวัลกันแล้ว ตอนนี้เราก็ประกาศคะแนนเรียบร้อยแล้ว นี่เราเตรียมถ่ายรูปห้อง
อยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมัน